ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันคืนวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้า สี่ สอง เก้า แปด เก้า ครับเลขล่างก็ออกสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแหล่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับมือวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองกับมาสองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อแหล่จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวินมาครับ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด เก้า สอง สอง เก้านี่เห็นบ่ครับ แต่ว่าจับบทถึกเนาะพี่น้องเนาะ จับเก้าหนึ่ง ห้าเก้า นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับประจำภาพมาติดตามต่ออีกนะครับเนาะกับพ่อแหล่นอนนานะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ
กลางหัว
อืม
เออถูกบน เห็นอยู่
มันก็ยังนะ เอามันอาจจะสามนาทีมันจะไม่เก็บ
เอาเร็วมาก
กินมัน
ครับพ่อแหล่นอนนานะครับ
เออ เก้า แม่ว่าแม่ว่าสี่สิบเก้าแต่ว่า
มันได้เงินมาหลอกเมียมัน
การพนันมันลงไปบ่
ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
ครับมาเบิ่งเลขวิ่งเพิ่น
มันมันพากันเฮ็ดแต่ทางหน้ามันทางหลังมันเป็นยาว
อืม มันได้เงินหาเองแค่แบบนี้เราไปแต่ให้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 
เป็นเป็นเรื่องมงคล
อืม
ประเทศไทย สี่สิบห้า
อืม
ประเทศไทยบ่มีบ่มี
ครับหนึ่งกับแปดพี่น้อง
ชั้น ที่สาม
บ่มีบ่มี ที่บรรลุก็มีอยู่
มีสี่เหลือบ่มีบ่มีชั้นชั้นที่ชั้นที่สี่
ย่างนี่ย่าง
หนึ่งกับแปดเน้นที่แปด
ย่าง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 
ครับ
ว่า เข้ามาอืมซึ่งแต่ว่า
ครับชุดวิ่นเพิ่นเนาะพี่น้องห้าเจ็ดแปด
สี่สิบหก
ย่างบ่เรื่องอะไร
ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งคือเก่าพี่น้อง
ร้านน้ำมัน ที่คือว่าเราชอบแต่ก็คือแม่ไปเมาเรามาข้าวหมูไม่ได้
ครับ
สี่สิบเจ็ด
อืม
ครับมาเบิ่งจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ
มีข้าวอุปกรณ์ข้าวสามเดือนสิบบาท
ห้าแปด
สี่สิบแปด คุณยายเสียเสีย ยายตายกับเรา
แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่มีข้าว
แปดเก้ามาอีกแล้วพี่น้องแปดเก้า
หลายเหรอ
อืม
แปดสี่
มันก็เฮ็ดได้เลย ห้าสิบเก้า
เก้าห้านะครับ
สี่สิบเก้า สี่สิบแปด
เจ็ดแปด
สี่เก้าเก้าไป แม่บอกว่าบ่
ห้าเจ็ด
ห้าสิบ ลืมซื้อเบียร์
เก้าเจ็ดนะครับ
ลองข้างแข็งอ่านตัวก่อน
หาเอ็ด
ผมมาหาไม่ติดเสียงเลยนะคะ
ครับส่วนพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ
มาแบบนี้ หนูตอนนี้
ห้าแปด แปดหนึ่ง
สอง แม่มีลบสามหนึ่งร้อยเลย
แปดสี่นะครับ
อืมนี่ไง
มือก่อนลูก
ครับ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวนะพี่น้อง
ที่อะไร
เก้า ห้าเก้า
หน้าแปลงหนึ่งร้อยหรือสองร้อย มึงอยากไปเรียนกันไทยแม่หาเราได้
แปดห้าแปดนะครับ หลักร้อยได้อพี่น้องเด้อ
แม่ลบใจ
ครับหลักร้อยแปดกับเก้าพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เอาฉะนั้นแล้วตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อมักตัวใดเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคโชคมันมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม